สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวหน่องมีความฝันของไอ้หนุ่มสกลมาเว้าสู่ฟังครับผม ความฝันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่ที่โชคและดวงครับ แล้วบ่มีผู้ใดบอกได้ครับ ว่าตัวเลขสิมาตัวใด เลขสิออกอีหยัง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแนวทาง เพิ่นซื้อไว้แล้ว หลายหาง โอ้ย บ่แม่นหลายหาง หลายใบ เพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว เพิ่นจะเอามาบอกสู่ฟัง เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝันดี ความฝันมันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ บ่าวหน่องก็หาตัวเลขมาฝากทุกคน งวดที่แล้วเพิ่นก็พอได้อยู่ เพิ่นว่างวดที่แล้วก็พอได้โชคอยู่ แต่ว่าได้ไม่เยอะ มันเป็นเลขอั้น เพิ่นได้ 85 เพิ่นว่าเพิ่นได้ 85 แต่ว่าก็คือว่าล่ะ เลขมันอั้นเนาะ มางวดนี้ครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นฝัน ก่อนมื้อที่เพิ่นสิฝัน เพิ่นเอาตะกรุดหนุนดวงกับพระหลวงปู่น่ะ เอาไว้อันหัวที่นอน กันบ้านนอกเฮาก็เอิ้นหัวบ่อนนอนนั่นล่ะ ก็เอาวางไว้ แล้วเพิ่นก็ยกมือ ก่อนสินอนก็สวดมนต์น้อยหนึ่ง เพิ่นว่า สวดมนต์หาปู่ เพิ่นว่า ก็จักสิเป็นจั่งใดดอก บ่าวหน่องพี่อ้ายก็บ่ได้คิดอีหยังดอก เพิ่นว่า ก็สวดมนต์ตามปกติ พอบัดนี้ปลงหัวลง เหมือนหลับๆตื่นๆ เพิ่นว่า เพิ่นฝันว่าเพิ่นอัน เข้าไปในป่า เพิ่นว่าซี้นะ เข้าไปในป่า ย่างเข้าไปลึกเติบ เพิ่นว่า พอบัดนี้ ไปเห็นกระท่อมหลังหนึ่งเก่าๆ เพิ่นว่าซี้นะ แล้วก็มีต้นไม้ใหญ่ปกคลุมอยู่ เพิ่นว่า คล้ายๆ ลักษณะเป็นเหมือนต้นโพธิ์ เพิ่นว่าซี้นะ พอบัดนี้ เพิ่นเห็นพระเฒ่าๆ นั่งอยู่ใต้ต้นโพธิ์ นั่งชันเข่า นั่งชันเข่า สูบยา แล้วก็เอาผ้าพาดบ่า เพิ่นก็เลยย่างเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ คือปู่กับปานนั้น เบิ่งจั่งหนึ่งก็บ่คือปู่ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยว่า เอ๊ะ หน้าตาคลับคล้ายคลับคลา เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยเข้าไปเบิ่งใกล้ๆ เพิ่นก็เลยว่า ห้วย ปู่สวงตัวนี้ เพิ่นว่า โอ้ย เป็นหยังบุญเด้อปู่เอ้ย ลูกหลานฝันเห็น ว่าซั่น พอบัดนี้ เพิ่นก็เลยคลานเข้าไปใกล้ๆ เพิ่นก็เลยไปกราบปู่ลงสามเทื่อ ปู่ก็เลยเว้าแบบทำนองยิ้มๆ ว่า เอามือมานี้ เพิ่นว่าซี้นะ เพิ่นก็จับได้ปากกามา เพิ่นว่า ปู่เขียนเลขใส่มือให้ ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว เน้นๆ บ่าวหน่องเอ้ย ว่าซั่น แต่จักสิฝันแม่นหรือบ่ จักสิฝันเป็นจริงหรือบ่ อันนี้ก็บ่ฮู้เด้อ ก็คิดว่าเป็นฝันดี ก็อาจสิเป็นจริงก็ได้ เพิ่นว่าซี้นะ แล้วเพิ่นก็สั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว หลายชุด เพิ่นว่าซี้นะ เลขที่ปู่เขียนให้ในมือคือ 549 ครับ 549 ตัวบักใหญ่เบิ่งเจิง เขียนให้ใส่ฝ่ามือ เพิ่นก็เบิ่ง พอบัดนี้สิก้มกราบปู่ ก้มกราบปู่แล้วปุ๊บ เงยหน้าขึ้นมา ปู่ก็หายไป เห็นแต่ต้นไม้ใหญ่ เพิ่นว่า "ห้วย ปู่คือมาเฮ็ดให้เบิ่งคักแท้" ว่าซั่น เพิ่นก็เลยสะดุ้งตื่นขึ้น เพิ่นก็เลยมานั่ง เพิ่นก็เลยมาจดเลขไว้ เพิ่นว่า เดี๋ยวสิจำเลขบ่ได้ เพิ่นว่า 549 549 546 ซื้อได้เบิดครับ ก็ลองเบิ่ง ลองพิจารณาเบิ่ง เลขไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับผม เพิ่นฝันเพิ่นก็มาบอกสู่ฟัง เพิ่นว่า หรืออ้ายสิคิดไปเอง คันว่าคิดไปเอง อ้ายก็คือจั่งบ่ได้คิดหยังนะ บ่าวหน่อง เพิ่นว่า อ้ายก็นอนปกติ อ้ายก็บอกปู่อยู่ ฝันเห็นก็เห็น บ่ฝันเห็นก็แล้วไป แต่เผอิญฝันเห็น เพิ่นก็เลยบอกว่า อาจจะเป็นนิมิตหมายที่ดี อิหยังสักอย่างก็ได้ เพิ่นก็เลยสั่งลอตเตอรี่ไว้ 49 94 45 54 แล้วก็ 95 59 เพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว เพิ่นบอกว่า เน้นเลย แล้วก็ซื้อตัวกันไว้ก็คือ 546 นี่คือตัวกันเพิ่นนะ ก็ลองพิจารณาครับเด้อ เลขไอ้หนุ่มสกลคนโก้ครับผม งวดวันที่ 2 พฤษภา 68 ฝันว่าเห็นหลวงปู่แล้วก็หลวงปู่เขียนเลขให้ใส่มือ เพิ่นว่า ตัวเดียว เม็ดเดียว หางเดียว มักบ่มัก ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ เพิ่นว่าเห็นปู่นั่งสูบยาอยู่ใต้ต้นโพธิ์ เขียนเลขใส่มือให้ว่าซั่นนะ จั่งใดก็ลองพิจารณาเบิ่ง บ่าวหน่องก็หาตัวเลขหาแนวทางมาฝากทุกคนหลาย ก็อยากให้ทุกคนได้โชคนะครับเนาะ เพิ่นว่ามักบ่าวหน่องสรุปเลข เพิ่นว่า มักบ่าวหน่องสรุปเลข เพราะว่าหยัง บ่าวหน่องเอาเลขให้เบิ่ง คันถืกก็ถืกไปนำกัน คันบ่ถืกก็บ่ถืกไปนำกัน เพิ่นว่าจั่งซี้ เพิ่นว่าสรุปเลขให้เอฟซีเบิ่ง ก็แสดงความจริงใจ บ่แม่นว่าสรุปเลขให้เบิ่ง แต่ว่าบัดเลขออกมา บัดว่าเจ้าของถืกเลข ทั้งๆ ที่เลขนั้นบ่ให้เอฟซีเบิ่ง เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นแนะนำบ่าวหน่องมาดอก บ่าวหน่องก็น้อมรับคำแนะนำของเอฟซีสู่ผู้สู่คน เพิ่นว่าให้บ่าวหน่องเฮ็ดแบบนี้ล่ะดีแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่านอกจากว่าถ้าได้เลขมาแล้ว ให้ลงไว้ในช่องชุมชน ให้ได้เห็นก่อนหวยออก เพิ่นว่า มันจั่งสิเป็นที่จริงใจกับเอฟซี เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เดี๋ยวบ่าวหน่องก็สิทำตามที่เอฟซีแนะนำมานะครับเนาะ ได้เลขมาบ่าวหน่องก็เอาลงช่องชุมชนไว้ งวดที่แล้วเจออนก็วิ่ง 5 กับวิ่ง 9 เพิ่นก็ได้ 85 เพิ่นวิ่ง 5 กับวิ่ง 9 แต่ว่าเลขมันบ่เข้า 9 มันก็ไปเข้า 5 เพิ่นว่าซี้นะ จั่งใดก็คอยติดตามคลิปต่อๆ ไปของบ่าวหน่องนะครับเนาะ เลขไอ้หนุ่มสกลคนโก้นะครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวคือ 549 ตัวกันก็คือ 546 ก็ลองพิจารณาเบิ่งมักบ่มัก อยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ หวังว่างวดนี้เฮาสิได้จับเงินหมื่น ได้จับเงินแสน ได้จับเงินล้านไปนำกัน เอฟซีบ่าวหน่องก็อาจจะได้เป็นเศรษฐีใหม่ ได้จับเงินล้าน ลอตเตอรี่ 6 ล้าน 12 ล้าน 18 ล้าน หรือ 30 ล้านก็ได้ อีหยังมันก็เป็นไปได้เบิดนะครับเนาะ ผู้ใดมีเลข ผู้ใดมีฝัน อยากมาแบ่งปัน ก็ยินดีนะครับ ถ้าผู้ใดอยากมาอยู่ในกลุ่มนำกันก็บ่าวหน่องก็ยินดีนะครับ บ่าวหน่องก็มีกลุ่ม กลุ่มนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้น ไม่มีการเรียกเก็บเงิน ไม่มีการเสียเงินหรืออะไรทั้งสิ้น แต่ถ้าอยากทำบุญกับหลวงปู่กับตาไค บ่าวหน่องก็ยินดี ถ้าผู้ใดอยากให้บ่าวหน่องจุดธูปตาไคให้ อยากให้บ่าวหน่องจุดธูปหลวงปู่ให้ บ่าวหน่องยินดีเฮ็ดให้ครับ ถ้าผู้ใดถูกหวย ผู้ใดถูกเลข ก็ขอให้ทุกคนได้มีกินมีใช้บ่ขาดมือ บ่มีคำว่า ผู้ใดถูกหวยแล้วบ่าวหน่องสิไปบอกว่า ขอน้ำใจแหน่ บ่มีครับ คนในกลุ่มฮู้ครับ จั่งใดกะ ผู้ใดอยากมา เพราะว่าบ่าวหน่องบ่ได้เอาแนวทางจากหม่องอื่นมาลงกลุ่ม บ่มีครับ ตัวเลขที่เอาลงให้เบิ่งก็คือมีแต่เลขปู่กับเลขตาไคแค่นั้น แต่ถ้าผู้ใดในกลุ่มมีตัวเลขอยากเอามาแบ่งปันเอฟซีก็เอามาแบ่งปันกันได้นะครับเนาะ นะ จั่งใดก็สู้ไปนำกัน งวดวันที่ 2 พฤษภา 68 วันแรงงานเนาะครับเนาะ ก็ผู้ใดได้ไปเที่ยวหรือผู้ใดหยุดก็ไปพักผ่อนนะครับเนาะ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งไหนสมหวังดังปรารถนา เลขไอ้หนุ่มสกลครับ 549 549 546 549 546 ได้เบิดครับผม และเพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้วก็คือ 4994 5995 แล้วก็ 5445 เพิ่นสั่งลอตเตอรี่ไว้แล้ว ก็ขอให้ทุกคนโชคดีงวดวันที่ 2 พฤษภา 68 สวัสดีครับ